อ่าเราต้องพูดดีครับถามว่าเราทำเร็วได้ไหม ได้แต่อะไร เราจะเหนื่อยเร็ว ยิ่งเราอยู่คนเดียวเนี่ย นะครับเราจะเหนื่อยเร็วนะครับ
มีใครเปลี่ยนไหมเขาไม่ไหวแล้วเหนื่อย
นะเราจะเหนื่อยเร็วกว่าเดิมนะครับ
ใครเปลี่ยนใครเปลี่ยน พี่คิดมาไหมพี่คิด
ทำไมสองนาทีต้องเปลี่ยนคนครับครู
มามาหน่อยมานุ่ม
อ่าทำไมเราสองนาทีต้องเปลี่ยนเพราะอะไร อ่าถูกต้องเพราะคนแรกมันเหนื่อยแล้วสองนาทีอยากรู้ไหมเหนื่อยยังไง ที่อยากรู้ไหมว่าเหนื่อยยังไง นึกไม่ออกอ่ะมานั่งเลยเดี๋ยวจะรู้ว่าจะเหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ามา อ่าเดี๋ยวรู้แน่เลย
การจำลอง
นะครับ สมมติว่าเรากดไปปุ๊บ นะครับเขาบอกว่าคนละสองนาทีก็ประมาณว่าเรากดร้อย กดประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบครั้งนะครับต่อสองนาทีเนี่ยนะประมาณสองนาทีเราเหนื่อยแขนเราล้าปุ๊บเราทำไปเรื่อยๆนะครับประสิทธิภาพในการกดเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนดีกว่า นะครับแต่ถ้ากรณีเราอยู่คนเดียว นะครับเราอยู่คนเดียวแล้วเราเหนื่อยเนี่ยเราหยุดได้ไหม หยุดทำ ซี พี อาร์ ได้ไหมครับ หยุดได้ไม่เกินนะครับ
แป๊บนึงกำลังถอดรูปอยู่แป๊บนึง
หยุดได้ไม่เกินสิบวินาทีนะครับ หยุดได้ไม่เกินสิบวินาทีครับ
พิมพ์โทรหาบีดิถามว่ามีอะไรถ่ายวิดีโออยู่
สังเกตที่ครูเขาสอนนะครับวันนี้นะที่จะสอนไม่มีการออกปากเพราะเราไม่มั่นใจว่าเขามีโรคติดต่อไหมถูกไหมแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ลูกเมียเรานะครับเรารู้ว่าเขามีโรคติดต่อการออกปากก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ดี
อ่าอ่าจังหวะได้เลยไหมอ่า
เอาเตรียมเลยครับ
เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง
เตรียมเลยครับครู
อ้าวเพื่อนมาให้ยาดมหน่อยเดี๋ยวเหนื่อย จะได้หายเหนื่อยอ่า
อีกอันครับ
อ่าทำไปเรื่อยๆ
อีกอันฝากทุกคนไว้เลยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ข้อห้ามเลยห้ามมีไพมุง เพราะอะไรหนึ่งเขาต้องการอากาศถูกไหมคนปั๊มก็ต้องการอากาศเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดมาไพมุงปุ๊บหายใจไม่ออกเลย
เพราะว่าถ้าคนเรามุงเยอะปุ๊บแย่งออกซิเจนจากผู้ป่วยหรือผู้ช่วยเหลือ รู้หรือยังครับว่าเหนื่อยเป็นยังไง ครับ อ่านั่นแหละครับ อ้าวมาเลยครับมาลองดูเลยครับมามาอยากให้ลองดูนะครับ นะ สมมติว่าเราไปสองคนต้องทำไงเอาขออีกคนหนึ่ง มาขออีกคนหนึ่ง เราจะสลับยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่า อ่านั่งฝั่งตรงข้ามกันนะครับ อ่าหาตำแหน่งก่อนคนแรก
เอาสลับไหมคะสลับไหมคะ
ทำ ซี พี อาร์ ก่อน
อยากให้ออกมาลองนะครับ
ขยับเข้าไปใกล้ๆถ้าเรายิ่งใกล้เนี่ย
มิ้วไหมมิ้วดี
เรามันต้องออกแรงเยอะโน้มตัวไปข้างในอีกครับ
วันนี้ลืมไปใส่เสื้อ
อ่า
ออกมาลองดูครับพี่
ลืมเหมือนง่าย
ตรงนี้เคย
อ่านั่นแหละถูกต้องนะครับ
ยังไงวะ
อ่า รับให้ได้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเอาหนึ่งร้อยก่อน นะ
เดี๋ยวผมจะส่งเข้า YouTube
ลากกดแขนห้ามงอนะครับ
ลุงทำไหมคะลุงลองไหม
หลายๆท่านตรงนี้คิดว่าตัวเองแข็งแรงนะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงกันอย่างเพื่อนผมเนี่ยอายุสามสิบกว่าเองเขาไปทำปลูกต้นไม้หน้าบ้านเสร็จแล้วเขาเหนื่อยเขาขึ้นมาพักอาบน้ำแล้วเขาล้มลงที่นอนเลยอายุสามสิบกว่าครับพี่ เสียชีวิตเลยถามว่านั้นถ้ามีคนทำ ซี พี อาร์ เป็นมีโอกาสรอดนะครับฉะนั้นมีอีกโรคหนึ่งตอนนี้โรคที่เกิดขึ้นจากการที่ ลิ่มเลือดหัวใจอุดตันนะครับมันวิ่งปุ๊บอุดตันปุ๊บก็มีโอกาสหมด ชีพจรได้มีเหมือนกันนะบางคนออกกำลังกายแข็งแรงก็น็อกไปก็มี
อ่าทีนี้กรณีที่เปลี่ยนลักษณะนี้นะครับอ่าสมมติว่าพี่คนนี้เขาปั๊มเหนื่อยแล้ว
แต่เราบีบฟองน้ำครับพี่ถ้าเราบีบมิดมันก็จะดูดน้ำได้เยอะถูกไหมแล้วทำให้มีเลือดไปเลี้ยงสมองได้เยอะเองแต่ถ้าเราบีบตรงจุดไม่ตรงจุดแรงดันมันก็จะน้อยนะครับ แล้วแบบนี้ ง่ายๆหัวใจเหมือนเครื่องเครื่องปั๊มน้ำเอง
มีอีกไหมครับมีอีกไหมออกมาลองได้เลยนะครับนะ
ออกมาลองดูครับ
เรามีเวลานะครับมามาลองได้เลย
สมมุติว่าถ้าเกิดเขาหมดสติบนที่นอนปั๊มเลยได้ไหมครับคุณครู
อ่า นะครับกรณีว่านะครับอ่าฟังนิดนึงนะครับกรณีหมดสติบนที่นอนนะครับจะปั๊มบนที่นอนได้เลยไหม ได้ไหม ไม่ได้ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรครับ อ่าที่นอนมันนิ่มนะครับเราต้องทำไง ลากลงเลยเหรอ ยกดีกว่านะอ่ายกลงมาบนพื้นนะครับการทำ ซี พี อาร์ ต้องเป็นบนพื้นแข็งและพื้นเรียบ อ่าแต่ถ้าเราปั๊มบนที่นอนเป็นไงที่นอนก็ยุบลงไปกับเราใช่ไหมนะครับมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำ ซี พี อาร์ ฉะนั้นนะครับเอาลงจากที่นอนบนพื้นเรียบพื้นราบบนพื้นที่นอนเราแล้วก็ทำ ซี พี อาร์ นะครับ อ่า อ่าต่อมานะครับมีอุปกรณ์เสริมก็คือเครื่อง เอ อี ดี นะครับ นะเครื่อง เอ อี ดี ตัวนี้มันมีหลายแบบนะครับตามวิดีโอนะครับตามสไลด์ดูนะครับมีหลายยี่ห้อนะครับ นะ นะครับมีไว้ทำไมเครื่องนี้ก็คือตัวเรียกว่า ปั๊มกระตุกตุกหัวใจไฟฟ้านะครับสมัยก่อนที่โรงพยาบาลเลยไหมในหนังอ่ะ ปั๊มเหมือนเตารีดอ่ะแล้วก็ปั๊มลงไป แต่เดี๋ยวนี้เขาทำแบบฉบับเป็น พกพาภาคประชาชนนะครับในตัวเครื่องเนี่ยจะมีอยู่สองส่วน อันแรกก็คือตัวเครื่องสองก็คือแผ่นเพจ แผ่นเพจนี่จะมีอยู่สองแผ่นนะครับจะมีอยู่สองแผ่นนะครับในแผ่นเพจก็จะบอกตำแหน่งในการแปะ นะครับจะบอกตำแหน่งในการแปะก็คือกลมๆสีแดงเห็นไหมนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็คือนะครับ นะครับให้ในตัวเครื่องเนี่ยจะมีอยู่สามปุ่มนะครับก็คือปุ่มสี เทานะครับ สีเทาก็จะเป็นปุ่มโหมดเด็ก ถ้ากรณีถ้าเป็นผู้ป่วยเป็นเด็กเนี่ยต้องกดปุ่มสีเทาเพราะว่าอะไรมันจะลดกระแสไฟฟ้าน้อยลงนะครับปุ่มที่สองสีเขียวก็คือปุ่มเปิดปิด ครับปุ่มที่สามปุ่มสีแดงก็คือปุ่มช็อตวิธีการใช้งานก็คือกดปุ่มสีเขียว นะครับแล้วเราทำตามคำสั่งเครื่องเลย
ผู้ใหญ่ หากผู้ป่วยเป็นเด็กให้กดปุ่มเด็ก
อ่าก็บอกว่าถ้าเป็นเด็กให้กดปุ่มสีเทา
ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออก
อ่า เราเราเปิดเสื้อผ้าออกถ้าผู้ชายเปิดถอดได้เลยนะครับ
แปะแผ่นแถบแล้วนำไปติดที่ผิวหนังของผู้ป่วย
แต่ผู้หญิงจะไปถอดของเขานะ นะครับ
ติดแผ่นแถบให้แนบสนิท
อ่าแล้วก็แปะเข้าไปนะครับวิธีการแปะก็คือตามรูปนะครับบนขวาล่างซ้ายนะครับเพราะว่ามันจะผ่าน
ติดแผ่นแถบให้แนบสนิท อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
เฉียงลักษณะนี้ผ่านหัวใจนะครับ ตัวนี้ก็ปิดใต้ราวนมอันนี้บริเวณไหปลาร้า นะครับ
อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วย
เขาบอกว่าอย่าสัมผัสผู้ป่วย
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
ครับเครื่องเขาจะวิเคราะห์เอง นะครับ
แนะนำให้ช็อต
ถ้าเราสัมผัสเวลาช็อตเป็นไง
อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วย
เราก็โดนช็อตด้วยนะครับอ่าง่ายๆเลย
ทุกคนถอยห่าง
แม้ว่าทุกคนถอยห่างแล้วกันไหมฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยกันนะครับ
รอสัญญาณไฟที่ปุ่มช็อต
สังเกตว่าปุ่มสีแดงกระพริบนะครับ
กดปุ่มช็อตทันที
ไฟโหลดแล้วนะครับให้เรากดแล้วก็กดเข้าไปเลยปึ๊บ
กดปุ่มช็อตทันที
กดช็อตเลยครับ ต้องมีบอกว่าด้วยเห็นไหมกระตุกเห็นไหมกระตุกเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ทำการช็อต เริ่มต้นการทำซีพีอาร์
อ่ะ เขาบอกช็อตแล้วจากนั้นเขาให้ทำ ซี พี อาร์ จะมีจังหวะให้
สิบ
ได้ยินเสียงต๊อกต๊อกนะครับแล้วก็ทำ ซี พี อาร์ ไปเลย นะครับเครื่องนี้จะให้ปั๊มสิบไอ้ปั๊มสามสิบเป่าสองแต่เราไม่ต้องเป่าก็ได้แล้วก็ทำ
ยี่สิบ
ซี พี อาร์ ต่อเนื่องไปเลย นะครับ
แนะนำเสริมเพิ่มเติมนะครับ แนะนำให้เอาเครื่องตัวนี้นะเวลาถามว่าวางตรงไหนให้วางอยู่เหนือศีรษะเพราะอะไรสามารถกดไปได้ทั้งสองฝั่งถูกไหมแต่ถ้าเกิดเครื่องวางฝั่งนู้นควรจะกดปุ่มข้ามมาแล้วไปโดนตัวไปฮะ สอดเข้าไปด้วยนะได้วางบนศีรษะนะครับ
นะครับทีนี้กรณีที่ เป็นผู้ชายนะครับแล้วมีขนหน้าอกเยอะ ทำไง โกน แต่ตอนนั้นนะไม่มีมีดโกนทำไง ไฟลนโอ้โห
โอ้
ซาดิสทั้งนั้นเลยคนนี้
โหดแท้
โหดแท้ของแท้ของแท้ นะ
ไฟไฟนี้มันแรงกว่าไฟโพเทียนนะไฟโพเทียนบางไฟ
ผมไม่รู้ผมไม่เคยดูไฟหัวเขียนช็อต อยากลองไหม
ต้องจะกดกั้นของมัน
อ่า
โอเคต้องโดนเราเราจับ
อ่า ผมไม่เคยโดนเหมือนกันผมก็บอกไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปลองก่อน อ่านะครับกรณีถ้าเป็น ผู้ชายแล้วมีขนหน้าอกเยอะนะครับถามว่าโกนได้ไหมโกนได้แต่ตอนนั้นมันไม่มีมีดโกน เราต้องทำไงนะครับก็คือนะครับใช้แผ่นเพจตัวนี้ แปะเข้าไปแล้วก็ดึงเลยกระชากเลยปึ๊บเป็นการแหวกออกกดออกนะครับจากนั้น ใช้แผ่นไหนแปะเพื่อใช้งานแผ่นเก่าหรือแผ่นใหม่ อ่าเปลี่ยนแผ่นใหม่เลยครับเพราะว่าแผ่นเก่านี่ติดขนหน้าอกไปแล้วใช่ไหม
โดนไปโดนไปก็จะไม่ดีมันไปเลย
ใช่ครับถูกต้อง
ไม่สนิทไม่สนิท
ไม่ไม่ไม่สนิทไม่แนบกับลำตัวของเรานะครับ อ่าเป็นลักษณะนี้ อ่านะครับต้องมีแผ่นอะไรแค่นั้นเองนะ
สำหรับคนเป็นโรคหัวใจครับบางท่านนะครับเขาจะฝังเครื่องไว้ข้างในเป็นไงตัวกระตุ้นหัวใจส่วนใหญ่ฝังด้านด้านขวาบนก็สามารถแปะหลบได้แต่ข้อแม้คือแผ่นตัวนี้
หลบได้
ห้ามแปะโดนหัวนม เพราะหัวนมมันมันอ่อนแอถูกไหมนะครับฉะนั้นมันเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับนะอีกการหนึ่งถ้าคนตกน้ำจมน้ำเราช่วยขึ้นมาแล้ว แปะได้เลยไหมครับครู
คนจมน้ำเปียกอยู่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้แผ่นนี้ได้ไหมช็อตได้ไหม
ผ้าเช็ดก่อนไหมครับผ้าแห้ง
อ๋อ
พี่คิดยังไงล่ะพี่คิดว่ายังไงอ่ะ
ได้ไหมดีไหมล่ะ
ดีไหม
ผมว่าเราผ้าแห้งเช็ดหรือไม่เราพัดเป่าให้มันแห้ง
โอ้พักไป เอางี้ดีกว่าผมว่าเอาขั้นตอนแรกนะดีที่สุดแล้ว นะก็คือเอาผ้าแห้งนะครับเช็ดตัวให้แห้ง นะครับเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็มาแปะ แล้วก็ช็อตได้
คือหลักการของไฟฟ้าแล้วแต่เมื่อไหร่มันก็มันจะจับให้มัน
ครับผม
ใช่
ไฟกับน้ำไม่ถูกกันอยู่แล้ว พี่เชื่อไหม เดี๋ยวพวกพี่ไปแล้ว
หรือว่าเวลา
อ่า
อีกอันหนึ่งเสริมนิดนึงครับในกรณียกตัวอย่างนะลูกหลานเวลาปิดเทอมช่วงปิดเทอมใช่ไหมลูกหลานหลายๆท่านได้ข่าวว่าคือการตกน้ำจมน้ำการที่จะช่วยขึ้นมาการทำ ซี พี อาร์ ครับแนะนำให้ทำการ ชุดขึ้นมาแล้วไม่มีที่ประจรนะครับ ไม่ต้องกดยังไม่กดเราใช้การเป่าปากถ้าเป็นลูกหลานเราเรามั่นใจว่าเขาปลอดภัยถูกไหม นะครับเป่าปากก่อนเลยห้าครั้ง
อ่า
การเป่าปากวิธีการเป่าปากนั้นทำยังไง
อ่าดูนะครับวิธีการเป่าปากนะครับเอาข้างบนก็ได้
นะครับ
นะครับก็คือวิธีการหนึ่งนะครับเชยคางนะครับ กดหน้าผากบีบจมูก
ดูนะครับ
นะมือซ้ายไอ้มือขวา นะครับ กดหน้าผากบีบจมูกนะครับมือขวาเชยคางขึ้นนะครับจากนั้นเป่าลมเข้าไปประมาณ
คนจมน้ำ
ห้าครั้ง
ปากก่อนเท่านั้น
ครับ ห้าครั้งเสร็จปุ๊บเพราะว่าอะไรครับโอม
เราจะเอาอากาศไปแทนที่น้ำในปอดปกติคนจมน้ำน้ำจะอยู่โซนไหนบ้างครับพี่ ปอดกับที่ไหน กระเพาะอาหารหลายๆท่านจะเจอบ่อยๆคือการที่เด็กจมน้ำแล้วชอบเด็กข้าวบนบ่าแล้วทำไม
แล้วก็โดด
กระโดดแบบนี้นะครับเขาไม่แนะนำเพราะอะไรหนึ่งอย่างเศษอาหารที่อยู่ในกระเพาะมันมีโอกาสหลุดออกมาอุดตันได้เหมือนเดิม
ครับ เอาปิดดัง ปิดดังเพราะว่าเวลาเป่าไปปุ๊บลมมันจะออกทางดัง
เราต้องการให้ลมไปถึงปอดถูกไหม
อ่า ครับผม
แต่ถ้าเราไม่บีบจมูกลมมันจะย้อนออกจมูกเวลาเป่าปากเนาะย้อนออกจมูกไม่ลงถึงปอด
เพราะมันมันมันใช้หลอดลมที่จุดเดียวกันในการหายใจนะครับนะอันนี้คือการ ช่วยเด็กจมน้ำนะครับห้ามไปเขย่านะครับเป็นการทำที่ผิดวิธีที่รอดเพราะ โชคช่วย
เราขับรถตอนเช้ามาทำงานมารับคนมาทำงานถูกไหม เขาซื้อข้าวมากินบนรถไหม
ทานอาหารบนรถมีไหมครับ
มีโอกาสไหมข้าวเหนียวหมูปิ้งมีไหม
มีนะ ทานไปปุ๊บ
ติดคอเนี่ย
ติดคอทำไงครับ จอดรถเข้าข้างทาง รถไฟเข้ามาเปิดประตู แล้วก็ให้คน หนีใช่ไหม
ไง
หรือขับรถลงนะ
ขึ้นได้หรือยัง
เอาไงเอารถรถรถทัวร์ขึ้นได้ยังพี่ อ่าขึ้นได้แล้วเพราะว่าเขาเคยขับเรือมา
เอาไงถ้าติดคอแล้วไง
อ่าทำไมครับบีบคอ
ธรรมชาติมนุษย์นะคนเราติดคอเขาทำคออย่างนี้
บีบคอหรือให้ทุบหลัง
เอาไงดี
เอาไงดี ทุบหลัง
ทำไง
ทุบหลังช่วยใช่ไหม
ทำไง
เอาใครอยู่ข้างหลังทุบหลังหน่อยปุ๊บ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 ออกไหม คิดว่าจะออกไหม
ท้องยังไงนี่หรอ
ต่อยท้อง
ยังไง
ต่อยท้องแล้วลากเข้าไปเข้าไปในป่า อ่า
ทำไง
นะครับวิธีการนะครับ นะวิธีการก็คือถ้า อาหารติดคอนะครับเคยดูคาราบาวไหม เคยดูคาราบาวไหม คาราบาวสัญลักษณ์คาราบาวทำไง อย่างนี้ใช่ไหมอ่า นะจากนั้นนะครับเอานิ้วก้อยลงนะครับเอานิ้วก้อยนี้แต่บริเวณใต้สะดือนะครับ
ไม่รู้เลย
นะ แล้วก็กำขึ้นนะครับมาถึงนิ้วโป้งด้านบนเฉียงสี่สิบห้าองศา จากนั้นนะครับให้เราทำการโอบโอบ กำมือของเราเนี่ย แล้วก็ทุ้งขึ้นเลย ทุ้งลักษณะนี้นะครับทุ้งขึ้นทำให้ คนที่อาหารติดคอเนี่ยเกิดการสำลักอาหารออกมาเพื่อทำให้เกิดการไอนะครับไอออกมานะครับ ถ้าไอแล้วเศษอาหารออกมาก็ให้หยุด แค่นั้นเอง
เคยมีเคสหนึ่ง เคสนั้นไม่ได้เกิดกับใครเกิดกับตัวผมเองฝากพี่ๆทุกคนเลยบางคนซื้อน้ำปั่นอะที่เป็นแก้วพลาสติกครับเสร็จแล้วทางร้านเอาหลอดจิ้มใช่ไหม ไอ้โคโหพลาสติกข้างบนมันขาดลงไปข้างล่าง ตอนนั้นผมกินโกโก้จำแม่นเลยเสร็จแล้วดูพอใกล้หมดแล้วเปิดฝา เอาหลอดเขี่ย เสร็จแล้วเศษแผ่นพลาสติกตัวนั้นมันติดคอ แล้วฝากพี่ทุกคนนะทุกคนมีโอกาสพบเจอทั้งหมดเลยนะเพราะอะไรยิ่งเรายิ่งอายุเยอะขึ้นหลักเลขสี่ขึ้นไปพวกอะไรทุกอย่างในคอมันเริ่มหย่อนคล้อยกินอาหารมีโอกาสสำลักฉะนั้นทุกคนมีโอกาสพบเจอทั้งหมดนะครับพี่นะครับถ้าเป็นสมมติว่าผู้ใหญ่ทำอย่างนั้นแล้วถ้าเป็นเด็กจะทำไงครับผม
เด็กทารกทำไงครับ
นั่นนี่
อ่า
นั่นนี่แบบนั้นนี่
นะครับถ้าเด็กทารกนะครับ อาจจะอะไรติดคอเข้าไปนะครับทำยังไงครับ นะให้เด็กนะครับนอนคว่ำนะครับแขนเราจับที่คอไว้ลักษณะนี้ นะครับก้มตัวลงนะครับจากนั้นกระทุ้ง กระทุ้งเบาๆนะครับ ไปด้านหน้า
ไปข้างหน้า
อ่าลักษณะนี้นะครับอันนี้เฉพาะเด็กทารกแต่ถ้าเด็กโตหรือเด็กอะไรเนี่ยให้ทำเหมือนผู้ใหญ่ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เอง
ซี พี อาร์ ก็เช่นเดียวกัน
ซีพีอาร์อ่า
ก็เช่นเดียวกัน
ซีพีอาร์ เด็กทารก นะครับ ทำได้สองแบบคือลักษณะนี้นิ้วโป้งสองข้างบีบลักษณะนี้ นะ นะครับหรือกดด้านหน้าสองนิ้วกดด้านหน้านะครับ กดได้ประมาณสี่เซนแค่นั้นเองแต่ความเร็วเท่ากันกับผู้ใหญ่ร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีนะครับ นะครับ อ่ามีอะไร
แล้ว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 เด็กรู้เลยครับว่าอะไรติดคอ รู้เลยครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเด็กมี อาหารติดคอหรืออะไรติดคอสังเกตยังไง
มากับแม่มากับพ่อแต่เด็กลักษณะไหนครับที่อาหารติดคอที่เราสังเกตได้
นะ บางทีน้ำแข็งติดคอทำไงครับ วิ่งไปหารถวิ่งไปหาญาติ สองสามบ้านวิ่งกลับมาเป็นไง น้ำแข็งละลายแล้ว ถ้าน้ำแข็งติดคอแล้วเด็กขอเหมือนกันนะครับเด็กสังเกตอาการก็คือเขาจะจับลักษณะนี้แล้วก็จะร้องเวลาหายใจไม่ออก นะครับ หน้าจะเปลี่ยนสีทำแบบหายใจไม่ออก นะครับไม่ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับทีนี้ถ้ากรณีอาหารติดคอแล้วเราอยู่คนเดียว ไม่มีคนกระทุ้งให้ทำไง ไม่มีคนชกกิ้งให้ทำไงครับ ฮะกินน้ำเยอะๆนะให้เราหาเก้าอี้ นะครับที่มีพนักพิงนะครับหลังจากนั้นก้มตัวลงไป ครับเอาจุดตรงนี้นะครับ ใส่มุมกับเก้าอี้นะครับแล้วทุ้งเอาเองหรือมุมโต๊ะก็ได้ หรือเป็นมุมโต๊ะก็ได้นะครับนะทุ้งให้มัน ทำให้เราไอออกมาแล้วสำลักอาหารออกมานะครับ แค่นั้นเอง
ยอมเจ็บดีกว่าตาย
นะครับหรือหรือไม่อยากเจ็บ นะ อ่า อ่านะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการ บล็อกคอกรณีที่เราไม่มี collar รู้จัก collar ไหม collar ที่เขาใช้บล็อกคอ เวลาบาดเจ็บอ่ะ อ่าตัวดันคอเคล็ดอ่ะ ถ้าเราไม่มีเราทำไง
คล้ายๆ
ก็เยี่ยม เนี่ย
คอล่าเป็น
เดี๋ยวจะทำให้พี่ดูเอาพี่มานั่งนี่
บ้า กรณี รถชนอะไรพวกนี้เขาจะใส่คอล่าเพื่อบล็อกคอไม่ให้
อ่า นั่งลงนั่งเฉยๆ นะครับ นะถ้าเราไม่มีคอล่านะครับให้เราใช้หนังสือพิมพ์ได้ นะนะครับในการอันนี้คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะ นะครับสมมติว่าพี่พี่เขาคอขาดใช่ไหมเออไม่ใช่คอเคล็ดคอเคล็ดพูดผิดคอเคล็ด นะ เอาแล้วเอาแล้ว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 นะเราจะทำไงนะครับอันดับแรกเลยให้เราเข้าไป วัดบริเวณคอก่อนวัดคอนะครับใช้นิ้วของเราเนี่ยนะครับวัดนะครับ ได้ประมาณกี่นิ้วกี่นิ้วครับ
สี่นิ้วแล้ว
โอ้สามนิ้ว คนถึงเก้าเก้าเจ็ดแปดเก้านิ้ว อ่าได้กี่นิ้ว สามนิ้วอ่าได้สามนิ้วแล้วก็ไปวัดกับหนังสือพิมพ์นะครับประมาณสามนิ้ว นะครับพับเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็พับขึ้นนะครับ แล้วก็มาใส่ที่คอ จริงๆต้องมีคนบล็อกศีรษะด้วยนะครับนะ
ขอดูคุณช่วยได้
อ่าหนังสือพิมพ์ช่วยได้ไหมตรงนี้ทำไมถึงทำเป็นแหลมๆออกมาเพราะว่าจะได้ไม่ไปรับ เดี๋ยวเรานะครับนะจะได้หายใจได้ แล้วก็เอาเอากระดาษกาวแปะก็ได้แค่นั้นเอง เห็นไหมดีขึ้นไหม อ่าคอจะได้ไม่ต้องขยับนะครับ
ไม่ก็
นะ
รู้ถึงแค่นั้นเหลือนะมันแข็งถึงมันอีก
อ่าคอแข็งเปิ๊กเลยเนี่ย
ไปไปยืนยืน
อ่าแขนหักทำไงครับสมมติว่าแขนหัก นะครับเราทำไง หนังสือพิมพ์ได้ไหม
ต้องหาไม้แล้ว
อ่าหาไม้หาไม้มาทุบแขน อ่าหาไม้หรือพวกอะไรต่างๆนะครับหรือเป็นแกนกระดาษถ้าเรามีอย่างเงี้ยก็ได้ หาไม้เศษไม้เศษอะไรนะครับมานะครับอ่าสมมติว่าหักแขนขวา อ่านะครับแต่นี่เห็นไหมกดเข้าถ้าเรามีเชือกเราก็ใช้เชือกรัด แต่ถ้ามีกระดาษกาวเราก็ใช้กระดาษกาว ขนเยอะด้วย <laughs> เอาผ้าเช็ดอา เดี๋ยวขนพวกพี่เขาจะหายหมด ถ้าเราใช้ผ้ายืดนะครับนะเวลาพันนะครับให้พันลักษณะ ถอยหลังนะครับความ หงายขึ้นนะหงายลักษณะนี้ แล้วก็ นะครับ ม้วนม้วนเข้าไป นะครับ อ่านะครับเวลาพันนะครับเขาเรียกว่าหงาย
เคยใช้ใช่ไหมครับพี่เคยใช้เนาะ
หงายขึ้น
พันถอยหลังนะครับเวลาพันที่ถูกต้อง
อ่าหรือเรียกว่าถอยหลัง
พันถอยหลังตรงนี้พันถอยหลังเนาะ
แต่ถ้าเรา
พันถอยหลังนี้
ถ้าเราคว่ำนะคว่ำมันจะ ม้วนยากนะครับจะคลี่ออกยาก
พันถอยหลัง พันจากเล็กไปหาใหญ่ครับ การพันมีสองแบบการพันจากเล็กไปหาใหญ่กับพันไขว้ตรงช่วงที่เป็นข้อพับจะเป็นการพันไขว้
เห็นไหมแค่นี้เองสมมติว่า สมมติว่า เอาขาอีกเหรอ อ่าสมมติว่าแขนแขนคุณพี่เขาหักแล้วกระดูกโผล่มาลักษณะนี้อ่างอลองงอเนี้ยกระดูกโผล่มา ทำไงครับ ดึงขึ้น ใช่ไหมดึงให้เข้าที่จะทำไง นะครับงอยังไงก็ให้งออย่างนั้นแล้วก็เอาไม้มีไม้อีกไหม แป๊บนึง
เย็นนี้ไม่ต้องขับรถแล้วเนี่ย
อ่านะครับก็พันลักษณะนี้นะครับขวางลักษณะนี้
หักรูปแบบไหนอยู่แบบนั้น
ดูแบบนั้นนะครับ
อย่าไปหวังดียังไม่ต้องนะครับหักไงหักอย่างนั้น
อ่า
วันนี้เจอวารสารหลังเบาะนะครับแผ่นพับแผ่นเพิบได้หมดพับแข็งๆหน่อยนะครับ
อ่าก็พับ ให้เป็นกลมๆก็ได้แล้วก็ ลักษณะนี้ นะเพราะว่าหักลักษณะนี้ให้อยู่ลักษณะนี้เลย แล้วก็พันเข้าไป นะครับถ้ามีสองอันก็ยิ่งดีนะครับมันจะแข็ง นะครับนะ
ปัจจุบันนี้รู้จักการขันชะเนาะไหมครับรู้จักการขันชะเนาะไหม
เอาอีกไหม
ไม่นิยมให้ขันนะครับเหตุผลว่าถ้าไม่ถ้าบาดแผลไม่ได้ใหญ่จริงๆไม่นิยมให้ขันเพราะอะไรหนึ่งอย่างเวลาการขันชะเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเลือดไปเลี้ยงได้ไหม
เอาเนี่ย อ่าเอามือวาง
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเลี้ยงไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนั้นเนื้อตาย ก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดี นะฉะนั้นถ้าถ้าจำเป็นต้องขันชะเนาะต้องหักขันแล้วผ่อนด้วย
เดี๋ยวเป็นลม
นะครับนะขันแล้วผ่อนด้วยนะครับนะแบบนั้นเลยนะ
อ่าสมมติว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้กรณี โดนเหล็กแหลมเสียบทะลุฝ่ามือเนี่ย
พกปากกาด้วย
นะนะครับเราทำไงนะครับ
ดึงได้ไหมครับ
ดึงออกไหม เฮ้ยโอ้ย ไอ้ทะลุมือเลยฝ่ามือเลยดึงออกปุ๊บเลือดปุ๊บเออเลือดออกเสียบไปคืนอย่างนี้ใช่ไหม ตายพอดีใช่ไหมคนเจ็บนะครับ ให้เราทำการนะครับ ใช้ ผ้าก๊อซนะครับอันนี้เขาเรียกว่าผ้าก๊อซนะครับ
กดบาดแผลโดยตรงเรียกว่า
นะ
direct pressure หรือกดห้ามเลือดโดยตรงนะ
นะครับ ล็อกไว้ลักษณะนี้ครับกดห้ามเลือดโดยตรงนะครับจากนั้นใช้ผ้ายืด ผ้าที่พันเนี่ยเขาเรียกผ้ายืดนะแต่บางคนเขาเรียกผ้าก๊อซไม่ใช่เขาเรียกผ้ายืด นะผ้าก๊อซก็คือผ้าที่ใช้ในการทำแผล
ไม่เจ็บเลย
ตัวนี้ นะ ดูยัง นะ โอเคนะครับ นะครับก็เรียกผ้าก๊อซก็คือผ้าที่เขาใช้ปิดแผลนะครับ พันลักษณะนี้นะครับอย่าไปโยกเสาเหล็กที่ทะลุนะครับเพราะว่าอะไรมันจะเจ็บ นะพันพันพันไปปุ๊บ นะครับทำไงครับ พันเสร็จทำไงต่อ ให้ตัดครับตัดลายตัดข้อมือทิ้งเลย
ไม่ผมว่ายอมเจ็บครั้งเดียวแล้วจบเลย
นะ เออ ยอมเจ็บแล้วเนี่ย นะให้เราตัดถ้าสมมติว่ามันทะลุบนจากบนพื้นนะครับก็ให้เราตัดตัดเหล็กออกแล้วก็ไปพบแพทย์แค่นั้นเองครับ
ตอนพันสังเกตว่าครูเขาจะเหลือปลายนิ้วไว้เหตุผลเพราะว่าทำไมครับ ดูเช็คดูว่าโรคประสาทยังมีอยู่ไหมนะ
ดู บางทีแน่นเกินเลือด นะครับ
ไม่เราเป็นผมยอมเจ็บครั้งเดียวก็จบ
มีไหมมีไหมมีไหมเนี่ย จะเอาอะไรอีก ฮะ เอาท้าย โอ้ย